ว้า
ไม่ได้มูสาอันนี้ปึ้งเลย
ว รถเป็นอะไรไหมเนี่ย <laughs> เธอเอากันแดดไปขายคนที่ชนเธอดิ
เออคุณพี่ประกันน่าจะต้องใช้หน่อยนะ
บอกว่าพี่ ประกันมันรอนานแดดมันร้อนทากันแดดยัง
อืม
ขายเลย
รถเอาคุณพี่ไปไหนแล้ว คุณพี่ไปทำเรื่องเหรอ
อ๋อคุณไม่ไปทำเรื่องเหรอ ประกันมายัง
ประกันมาแล้ว มาแล้วก็ โอ๊ย จะเอารถไปทิ้งไว้ตอนไหนเนี่ยไม่ชอบอะขับรถมีรอยอะ
เอาละเขาไม่ได้นะคะคุณเหมวิทย์อะเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เลยนะ รถมันจะต้องเป๊ะมันจะต้อง เลิศ
หน่อยละหน่อยละ
อืม ถ้าเขาล้างรถทุกสามชั่วโมงได้เขาทำนะคนเนี้ย
อืม ฝุ่นห้ามแตะ
อืม รถมีฝุ่นนี่คือแบบ เครียดแล้วนะ
เนี่ยกำลังกะว่าเออกำลังเข้าบ้านแล้วก็ แวะล้างรถซะหน่อยดูดฟงดูดฝุ่นให้น้อง อืมอึ้ง
ก็เจิมเลยเป็นรอย
ครับผม ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับพี่ อ่ะอ่ะประกันคุณอยู่ไหนวะนี่ เรียบร้อยใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมเซ็น
อืม สุภาพมากผู้ชายใจเย็น ทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจให้คุณเหมวิทย์ด้วยนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวคืนนี้เขาเครียดแล้วเพอรถเขาเป็นรอย
เขาบอกว่าใช้โซลินแล้วหน้าดีขึ้นหน้าสว่างหน้าสว่างจริงเพราะออกแดดเกือบทั้งวันหน้าไม่ทิ้งรอยแดงหลังออกแดดด้วย
ใช่จ้าเพราะว่ามันกันทางรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะจ๊ะ
พวกเธอต้องทำรีวิวมาให้ด้วยสิแบบหน้าก่อนใช้หลังใช้อย่างเงี้ยส่งมาสิ
ลุงเป็นอะไรมากเปล่าลุงไม่เป็นอะไร แต่ว่ารถเป็นรอย
กันแดดแต่ไม่กันชนนะดิ
<laughs> กันแดดแต่ไม่กันชนเลย
ลุงมาพร้อมกับความปึ้ง ปึ้งที่ท้ายรถเลย
ไม่ได้มุสาวาท ปึ้ง
พี่สายใจเย็นมาก สุภาพมาก
ในใจมันกรี๊ดอยู่จ้ะ
เอาโซลินป้ายสีรถไปก่อนเหมวิทย์ขาวจั๊วะ เดี๋ยว
เออ
ทาเมคอัพคือที่สุดจริง ๆ ทำได้จริง เขาว่างี้
เห็นปะล่ะ ทำได้จริงยายท็อปเทนเข้ามาแล้ว
อีลุง
อีลุงรถชนท็อปเทน
ตอนนี้
เออ
งงละ ชนที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แถวแถวบ้านมันอะ
รถชนแรงปะ
ไม่แรง รถจุกตูด
รถตัวเฉย
อืม
ๆรายงานสถานการณ์หน่อยคุณกิตติ
ขณะนี้นะคะ คุณสายลับเหมวิทย์ ดารานักแสดงชื่อดังจากสังกัดเชนสองห้าหกหนึ่ง รถชนอยู่ริมถนน แค่นั้นแหละ
รีบมาไลฟ์ขายโซลินแจกเสื้อเร็ว นี่จะกดให้ทันเพื่อนถือมาไทเป เขาว่างี้
ว้าว ไลฟ์วันไหนดีนะ
เสร็จเสร็จเสร็จ
เป็นไง
ก็รอรถไปเคม หงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะ โอ้ย ไม่ชอบขับรถมีรอยซื้อใหม่
อืม
แล้วเธอเอารถเธอไปเคลมยังเนี่ย
ตอนแรกเขาสั่งอะไรมาแล้วตอนแรกฉันจะเปลี่ยน ฉันจะเปลี่ยนแค่ตัวกล้องใช่ไหมแล้วก็พอไปเช็คดูอะคือมันเสียทั้งแบบทั้งเฟืองมันแบบทั้งหมดเลยก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งหมดเขาก็เลยต้องสั่งมาเพิ่มก็รออยู่
บอกให้เอาไปทำแต่แรก โอ้ย ทำยังไงดีไปสิพี่พี่ไปก่อนเลย ผมระแวงหมดแล้วเนี่ยรถผมมีรอยนะ
ไปรอเยอะไหมอะ
มันก็บุบอะแต่ว่า หงุดหงิดอะเห็นแล้วมันหงุดหงิดอะ
อุ๊ย ซื้อหวยซื้อหวย
มาแน่
มาแน่
เบาๆดีมอไซค์ใจเย็นขอออกไปก่อนอย่ามาตุ๊บแถวนี้เด้อประกันยังไม่ทันไปไหนไวเลยนะบอกให้
อืม คุยกับใครอะ
ขอสองตัวคุณน้า
ไม่เคยโทรหาประกัน โอ้ วันไหนดีนะ อืม ศูนย์แปด
พอละ ศูนย์แปดเหรอ
อืม
ศูนย์แปดแปดศูนย์ ไปทุกคน ซื้อหวยกันให้พร้อม ศูนย์แปดแปดศูนย์
แล้วช่วงนี้ต้องใช้รถทุกวันด้วยดิไม่มีเวลาเอาไปทิ้งแล้วฉันก็ต้อง ทนเห็นมันเป็นอย่างนี้ทุกวัน
เธอก็อย่ามองดิ
ไม่มองไม่ได้ฉันชอบจะมองท้ายรถฉัน
มองแค่ข้างหน้า
มันอวบอั่นนะ
อืมตอนขับ แล้วตอนขับอยู่มันจะมองยังไงคะเราขึ้นมาเป็นคนขับค่ะเราเปิดประตูปุ๊บเรานั่งเรามองไม่เห็นละ
แต่เรารู้ไงว่าเราขับรถที่มันกำลังเป็นรอยอยู่
เราไม่รู้เราเป็นนักแสดงห้าสี่สามสอง action รถไม่เป็นรอยละ
ว้าวสมรรถนะดีเยี่ยมเลยคันนี้
เลิศเห็นปะ ไม่เครียดละ
ไม่ใช่จริงๆอ่ะ คันหน้าไอ้คันหน้าฉันอะอยู่ดีมันเบรกไว้จึ๊กปุ๊บแล้ว เหมือนรถอะมันทำไอ้ระบบอะมันทำงานเว้ย มันก็
อืม
จึ๊กปุ๊บทีนี้ข้างหลังก็จึ๊กตามทีนี้ก็อุตส่าห์ว่าปึ้ง
คันข้างหลังไม่มีระบบเบรกอัตโนมัติ
ไม่มีระบบ อืม
อัตโนมือ
เขาก็ครั้งแรกฉันก็ครั้งแรกไม่เคยโทรหาประกัน
อุ้ยอุ้ยจิ้นแล้วว่า
เป็นครั้งแรกของกันและกัน
เป็นครั้งเป็นครั้งแรกของกันและกันนะฉันจิ้นละสาววายทำงานแล้ว
โอ้ย
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายปะคนขับ
ผู้ชาย
อุ้ยจิ้นละ
ทรง biker เหมือนกันเลยน่าจะสายฮาร์เลย์เพราะว่าเห็นเสื้อกั๊กห้อยอยู่ในรถ
ได้พล็อตละ
อุ้ย สาววายทำงานละ
ได้พล็อตเรื่อง
จิ้นละเขียนพล็อตเลย
เขียนพอ
ซีรีส์เลยฉันจิ้นละ
พบรักที่ประดิษฐ์มนูธรรม
อุ้ยครั้งแรกของกันและกันด้วยแล้วที่ท็อปเทนทำอะไรอ่ะมันโผล่มากรีดแล้วมันก็ไป
เล่นเกมเอาเปล่า
ตั้งแต่เกม
ไม่ได้ไปก่อนนะนี่อ่ะโหยท้ายเธอสวยนะไม่มีรอย
ชนดิเอ็งขับไปชนเลย
ไม่เอาอันนี้ค่าผิดเลยถ้าค่าชน
<laughs> เออจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าคนชนหลังอ่ะจะต้องผิดใช่ไหมตามหลักอ่ะ
ตามหลักต้องผิดใครมองเห็นทางคนนั้นผิด
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็นเมื่อกี้หลับตาขับครับนี่
อ่า
กำลัง
อืม
เรียบร้อย
โอ
คุณได้ใช้ประกัน
โอเค
เต็มร้อย
ไอ้เขาเป็นจะขับรถนะดีละ
ขับไม่เป็นนะดิ
เป็นเถอะ
แกขับเป็นจ้ะ
ฉันขับเป็นแต่ฉันไม่เคยขับลงเทพ
เคยแล้วก็เคยหนึ่งครั้งฉันจำได้
เคยตอนไหนวะ
ก็ตอนนั้นไง
ตอนขับรถใครรถมาคืนปะวะ
ไม่รถไอ้เสลิด
รถไอรีเหรออ๋อ
ฮะ
หาอะไร
ก็เคยขับครั้งหนึ่ง
ก็เกะกลับรถได้กลับบ้านทางเดียวกับมันแล้วมันให้ขับ
อ๋อพี่เคลื่อนเหรอ
ไอ้เสลิด
อ๋อใช่อ๋ออันนี้อันอ๋อนี่เคยขับสองครั้งแล้วนี่หว่าใช่ไหม
อ่า
เอ้าถามใครอ่ะหนู
ไม่ก็เมื่อกี้ก็เมื่อกี้พี่นัทบอกอีกเหตุการณ์หนึ่งพี่สายบอกอีกเหตุการณ์หนึ่ง
หรือก็ทั้งสองเหตุการณ์
มันขับได้เถอะแต่แค่มันกลัวรถเยอะ
อย่าให้มันขับเลย
เซลเดี๋ยวเบี้ยประกันเพิ่ม
อืมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ประกันคุ้ม
นี่ฉันเพิ่งต่อประกันไปนะเนี่ยได้ใช้งานเลย
ดีนะต่อก็ถือว่าโอเคแต่ฉันเคยขับรถที่ยางแตกมาแล้ว
แล้วเธอขับต่อไปอะนะ
ใช่
ก็ตอนนั้นไงวันที่
ใช่แล้ว
อะไรนะ
ตอนที่ไปรังสิต
อ๋อ
ใช่แล้วก็แล้วที่ไม่มันมีตอนมันมีตอนที่ไปรังสิตด้วยรอบหนึ่งแล้วก็มีมีรอบหนึ่งที่ตอนนั้นไปอีนี่แล้วก็แบบขากลับแล้วก็บอกอุ๊ยรถฉันยางแตกแล้วอีพี่สายโทรมาแล้วก็แบบขับมันแบบมันได้ไหมตอนแรกอีพี่สายบอกว่าให้ฉันจอดฉันก็แบบแล้วถ้าฉันจอดข้างทางตอนเนี้ยมันไม่ได้ไงมันน่ากลัวเกินตอนนั้นมันประมาณตีอะไรวะ
เออเออเออ ดึกอยู่อ่ะ
ตีสามมั้ง
อืม
เออแล้วมันแบบมันไม่ได้อะมันต้องฝืนขับต่ออะ
ไม่แต่ยางเธอมันเป็นยางรันแฟตมั้ง
มันขับได้แล้วนะแต่มันต้องช้าๆนิดนึงพอขับเร็วมันก็จะเริ่มแบบสั่นๆอืม
ใช่ รถเธอน่าจะเป็นยางรันแฟตที่แบบให้มากระสุนที่มันแบบเวลาแบนมันขับต่อได้อะนิดหน่อยอะเพื่อประคองไป
เออมัน อืมแต่มันต้องขับช้า
อืม
เอาพี่ใส่ไม่ได้ขายกันแดดเลย
กี้ลงรถ อ๋อกันแดดเมื่อกี้ลงไปนี่ถ้าไม่ชนไอ้เลนกลางนี่คือว่าจะแบบลงไปแล้วก็ทากันแดดแล้วก็ค่อยยืนคุยกับพี่คนว่าพี่มีประกันเปล่าแดดมันแรง
ๆอืมอื
แต่บังเอิญว่าทาออกมาก่อนออกห้องแล้วก็โอ้คิดว่าเอาอยู่
ม อืม
อุ้ยแต่ตอนลงรถเนี่ยคือกะแบบว่าฉันกลัวว่าฉันมันจะวีนปะวะฉันก็ลงไปแบบตึงๆเข้มๆก่อนเลยพอเขาแบบลงช้าลีลาไงวีนปะวะลงมาพอเขาลงมาปุ๊บเท่านั้นแหละหูยหน้าโหดกว่ากูอีกไว้หนวดไว้เขาเต็มเลยปุ๊บไม่โหดก็ได้
<laughs> <laughs> ไม่หรอกว่าอย่างเงี้ยมันก็แบบคือถ้ามันมีประกันทั้งคู่มันก็ไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็เป็นแบบมันไม่ได้ชนกันโดยที่แบบเราไปปาดหน้าหรือเราไปแบบหน้าหงุดหงิดอ่ะอันนี้มันก็แบบจิ้มตูดกันทั่วไป
อ๋อเป็นแบบอุบัติเหตุเหรอ่
ใช
เพราะโซลินเขากันแดดไม่ได้กันชนอ่ะเนาะ
อืม โซลินกันได้ กันชนได้ดูซิดๆนะเอาโซลินไปทาหน่อยไหมจะได้ชุ่มชื้น
เออ แกลองทาดิ ลงไปทาปุ๊บ
แล้วเธออะไรเนี่ยเธออะไรมันไลฟ์ยามไปคุยยามบ่ายอะไร
ไม่รู้อ่ะฉันก็แบบ พูดไปเรื่อยอ่ะ
เอา หายไปไหน
แล้วเดี๋ยวว่าจะไป เล่นเกมกับ อี Top เทนแล้วแล้วก็ ไปฟิตเนส ยามค่ำคืนรอให้แดดหมดก่อน มันร้อนอ่ะไม่อยากออกไปไหนอ่ะ วันเนี้ย พรุ่งนี้ค่อยออก
เอาไงเอาไงเอาไง ระแวงไปหมดแล้วจะไปก็ไป
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะ เอาไงทำไมอ่ะทำไมอะ อืม พอเพนจะเล่นเกมยัง
แล้วแต่เลย
อี Top เทนนี่มันเม็ดจริงๆเนาะ
เขาถามว่าพี่นัท
พี่สายเล่นเกมเปล่า
เธอเขาถามว่าพี่นัทถอยรถเป๊ะยัง
เอ้ยอะไรอ่ะ นี่ถอยเป๊ะอยู่แล้วนี่ จอดรถตู้ได้เลยเนาะพี่สายเนาะ บอกเขาไปดิ
เงียบเลย
มันอยู่ เงียบเลยนิ่ง นิ่งเลยครับคุณนา คุณนานิ่งเลย นั่งรถตู้ได้
เขาบอกยายท็อปได้ <laughs> ยายท็อปได้รีวิวประกันครบทุกบริษัทแน่ เคลมทุกปี เปลี่ยนทุกปี
ชนยับ ชนหมด
เขาเพลงก็จะไลฟ์นากะปะ
โอ้โหยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
อุ้ย
ไม่อาบแล้ว
<laughs> ไม่ทันละจ้าเนาะ
แกน่ารัก แกไลฟ์แต่เล่นด้วยกันจบ
ไม่รู้จะไลฟ์ไลฟ์แบบไม่ต้องเปิดหน้าดิ
ไม่ได้ปะ
ทำไมไม่ได้เปิดบ้างไม่เปิดบ้างเป็นอะไรไปอะคุณน้าไปเล่นเกมดีกว่าเขาเพนปะวันนี้เราก็พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละพูดไปเรื่อยอย่าไปจริงจังมากเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างเนาะไปละ
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายอีลุงมาบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย